ย่างเข้าสู่กาลแห่งรัตนโกสินทร์สมัย เพี้ยเมืองแพนแห่งบ้านชีโหลน เมืองสุวรรณภูมิ สามารถรวบรวมไพร่พล สร้างบ้านแปลงเมืองขึ้นบริเวณบ้านบึงบอน และขอขึ้นต่อสยาม ครั้งนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลก จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ตั้งให้เพี้ยเมืองแพนขึ้นในตำแหน่งพระนครศรีบริรักษ์ บรมราชภักดี เจ้าเมืองขอนแก่น เมื่อปีพุทธศักราช 2340 ถึงแม้ว่าประวัติศาสตร์การก่อตั้งเมืองขอนแก่นจะมีอายุราว 200 กว่าปี ทว่าดินแดนแห่งนี้กลับมีความเป็นมาตั้งแต่ยุคก่อนประวัติศาสตร์ บริเวณจังหวัดขอนแก่นเคยเป็นที่ตั้งของชุมชนโบราณ มีการค้นพบเครื่องปั้นดินเผาที่มีอายุใกล้เคียงกับแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง จากหลักฐานดังกล่าว คือสิ่งยืนยันได้ว่าบ้านเมืองแห่งนี้มีความเจริญรุ่งเรืองมาแต่ก่อนครั้งพุทธกาล